สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้ามื้อนี้คอยออกมาหน้าพี่คือเก่าเนาะ มื้อนี้ออกมาหนเข้าทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้นะเกี่ยวมื้อนี้ก็หน กะน่าสี แล้วมื้อนี้คิดว่าทุกคนยังแต่ปั้นคันยังกะ มื้อนี้ก็คิดว่าสิแล้วเนาะ ทุกคนมื้อนี้นะ เป็นมื้อวัน เป็นมื้อวันเกิดของสาวฟิล์มเนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้แน่เด้อทุกคนเด้อ ไม่ได้ไปสลองสิเหลือหรือไม่ได้ไปเสื้อเนาะทุกคนเอามาหน้าเอามาหนข้าวพวกข้าวก็ท่านได้แล้ว นี่ทุกคนอีเมกำลังสิ เย็บข้าวปุเนาะ อันนี้ข้าว สุดท้ายแล้วทุกคน เกี่ยวข้าวกะ ปีนี้กะสีแล้วมื้อนี้แหละประมาณสุดท้ายแล้วทุกคน แต่ว่าท่านได้หนแล้วนะ อันนี้ก็วิธีเอาข้าวปุเนาะ เลอะข้าวป่นข้าวมันป่นเดี๋ยวแล้วก็เลอะอ้อแล้วก็มาเย็บ หรือว่าฟาดเอาก็ได้เนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้ ไม้ฟาดฮอดบ่มีละ ใส่แต่โฮงปั้นเนาะ เย็บข้าวปุ เอาข้าวปุ สารพัดวิธี
เป็นขี้ตมเป็นน้ำนะคะนะ
นี่ทุกคนบรรยากาศมื้อนี้ก็แบบ เย็นเนาะลมพัดนะคะ เป็นเยอะครึ้มๆ นี่ทุกคนแบบครึ้มๆคือฝนจะตกนี่แหละ เบิ่งแม่ท้องฟ้านะ เป็นดำๆเนาะ ทางนั้นเขาปั้นข้าวทุกคนเสียงดังตึมๆๆๆอยู่ อันนี้ก็ข้าวที่เฮาสิหนเนาะ เพราะเฮาหนได้หลายรถละสองสามรถละ แต่ว่ายังเหลือหลายเติบ ขี่รถเบนซ์เปิดประทุน ฮอดแล้วฮอดร้านข้าวแล้วทุกคน นี่
มื้อนี้ก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคน แล้วก็กลับมือบ้านมือหาเป่าเค้ก พอดีว่าน้องฟิล์มก็ได้เงินจาก อั่น สาวตูนเนาะโอนเงินมาให้กับสาวลำ ให้ไปซื้อเค้กมาเป่าเนาะ แล้วก็พาเดียวไปซื้อเค้กมา มื้อแลงแล้วก็พาเดียวเป่าเค้กกับน้องติ๊กหน้าแล้วก็ครอบครัวจ้าทุกคน
นี่ลูก บีอิ่มนะ เป้าละเมติ๊งหน้า
Happy birthday to
ต้มมือ
Happy birthday เบาเลยไหมเบาละไหม
you. Happy birthday, Happy birthday,
เอ
Happy birthday
อร้องกับเป็น Happy birthday
อ่ะเป้าวันนี้เป้า Birthday to you.
Happy birthday เป่าก่อนเอ่ย
เอาเป่าเธอหนึ่ง
ตก
สองเสื้อปะ
ตกลงมันเกิดพอลูก
วันเกิดเพยนะ
เออ
วันเกิดเพอ
เกิดตีตีนะ
มีเมนติวันเกิดได้ฟิล์มนะ
ก่อนละอย่าง
โบเมนเอาวันเกิดพ่อซะ
อ่า
กินว่าวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
เอ็ดเวน มีโป้
ไปเลิกเอาวันนี้นะ
เอาไว้อยู่ตู้แซ่
บอกอยู่ที่เริ่มสูซื้อนะ
อยู่ตู้ให้เล่นไหม
ให้กันท่ามาละ นี่อะไร
กินเค้กกินเค้ก
พ่อเอาไปให้พวกน้อยอันนี้นะ
เอา
ใช้น้ำขาย
เอาไปซื้ออีก
ขายนี่แหละขายไป
น้ำตากินเค้ก
ขายเจ๊กนี่แหละ
แม่
ตาแมงบ่
ขายแล้วเขา
แม่อีลาเดี๋ยวอีลา
ว่างก้อนเกมนั่น
เอาขอโทษนะเลย
เกมเล่นน้ำเกมถือมัน งาม
น้อยโพดอีอี อันเลยนะสูนี่น้อยนะ
แสนนึง
แต่ละห้างก็เลยเรารู้สึก
ตักเจอนะแม่ตานะ
เราได้ทำ
น้อยเลย
เจอ เขาเอาเอ็ดเนาะ
แซ่บบ่จ๊ะ แซ่บบ่ มันตรงว่ามันพี่แล้ว
อืมเพ่งกินแล้วบัดนี้ อืม
แล้วครับจะเข้านะ
มันได้ปั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มเอ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย มาเด้อกินเค้กนำกันเด้อจ้าทุกคน